สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแป้งอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้นะคะเป็น ISUZU NLR 130 แรงค่ะ จดทะเบียนปี 62 นะคะ เป็นตู้ 2 บาน ป้ายไม่ติดเวลาค่ะ อันนี้นะคะเป็นตู้ cargo box โครงสร้างเบานะคะ เป็นอลูมิเนียมผสมเลสทั้งใบรวมทั้งพื้นและคานค่ะ คือคุ้มมากเลยนะคะคันนี้นะคะ ถ้าใครได้ไปคันนี้ต่อตู้กับบริษัทสามมิตรมอเตอร์นะคะ นี่นะคะ คือสภาพพร้อมใช้งาน ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถมาชมรถหรือว่ามาทดลองขับได้นะคะ นี่นะคะล้อเขาจะเป็นกระทะผ่ายางเตี้ยนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในรถกันค่ะ นี่นะคะ สภาพภายในรถก็จะใหม่แล้วก็อุปกรณ์ครบนะคะ คันนี้นะคะ วิ่ง 69,641 กิโลเมตรนะคะ รุ่นใหม่ก็จะเป็น แอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าค่ะ มีสมุดคู่มือ book service ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนมิถุนายนปี 62 ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อแป้งได้ที่เบอร์โทร 0957878907 ค่ะ จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการครบวงจรนะคะ ตอนนี้คือมีโปรโมชั่นเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 5% ค่ะ แบบนี้นะคะมีอยู่ 3 คันนะคะ ตอนนี้ถ้าสนใจสามารถมาจองก่อนได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจขายรถบรรทุกมือสองน้องแป้งโกกิไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ